มันพูดอ <those S 2> <Therm od. S 1> อกมาจากขวดมีจะเข้าไปจะไหมได้่ก็เป็นอิสระแล้ยวเนีวิธีนี้ใช้ได้กับตัวชิ้ตัวเล็กๆที่สามารถเท้าขวดได้นถ้าเราไปเจอแม่ใหญ่เนี่ยเราจะไม่เอาขวดใส่เขาอไม่นจังหวะเนาะจังหวะกดคอนะถ้าเราเอาไปถึงตรงนั้นมันจะเข้าไปเลยนะการจะใส่ขวดได้คือเราต้องกำจัดแหเขาเรียกอะ้รต้องไม่ให้เข้าเคล่นไหว เดี๋ยวเอาหัวให้คน <laughs> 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 <hi> <laughs> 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 โอ้จะไปเห็น <overst> น <run> ั <irgendw carbono> ่นเลยที่ใครับ้าครับหน้่่ามครับนึงชั้นครับผมกรธห่ั้ครับอาปาโอยปาเจ๊งเง คานี่นะโอ้่ายลยเนาะั่รูปากมวมาัน่ตั้งตั้งเบาๆนั่งคปากหนเรครับเบาๆนี่หรัตั้นิดนึงอ่าค่อยครับเบาๆเบาจับวิธีการจับปวจับวิธีครับผมอันนี้มันจับยากมันย